พาปู่มาดูรอบนะครับผมว่าได้หรือเปล่าวันนี้เป็นไงพ่อได้เยอะไหมฮะ
มันเยอะแล้วนี่มันเยอะ เต็ม ครึ่งห้องแล้วน่ะ
โอ้โห ได้ครึ่งข้องเลยเหรอปู่เนี่ย
ครึ่งห้องแล้วมีแต่ตัวใหญ่
อืม เนี่ยเนี่ยโอ้โหซื้อข้องมาเนี่ยไม่เคยได้ใส่ปลาใหญ่เลยเนี่ย
ปลา
เป็นครั้งแรก
ปลาหลายอัน โอ้มันเป็นที่เอาเอาอาหารไปใส่หรอมั้งดูที่ปลา
จะเป็นเป็นอาหารแล้วก็เอาไอเอาตัวคะน้าชายาเนี่ย เอาไปใส่ไว้ในรอบมันก็เข้าไปกินมั้ง
คณะจยาหรืออะไรหรือไอ้ที่เป็นอาหารน่ะ
เออแต่ว่า แล้วก็เป็นอาหารพวกรำพวกอาหารเนี่ยที่ใส่มันไปเนี่ย
ดีดีนะมันไม่ตายเนี่ยมันมันมันหายใจได้
มี เออ มันมีตัวตายตัวเป็นไม่เป็นไรก็ทำเป็นอาหารหมดแหละ อ่ะ เดี๋ยวไปดู อันนี้แค่อันที่สองเดี๋ยวไปดูอีกหลายอัน อาจจะไม่ได้ก็ <laughs> เพราะว่า
โอ้ย มันเยอะนั่นนี่
นี่นี่อ่ะแม่เยอะนี่มันตรงตรงนั้นเหยียบเหยียบบนอ่ากล้วยเลย
มีแต่ตัว
เมื่อกี้พ่อล้มไปแล้ว เออ
ไอ้ไอ้ปลาไอ้กำลัง
เป็นไงพ่อ
ปลาไอ้หลายอย่างอยู่นั่นน่ะน่าจะสามอย่าง
โอ้ปลาหลายอย่างอืมอืมอืมเดี๋ยวอย่าเปิดดูบ่อยเดี๋ยวมันโดดลงน้ำเดี๋ยวจะต้องต้มน้ำใส่น้ำเยอะเหมือนกับครั้งที่แล้วเนี่ย
ไม่โดดมันไม่โดดแล้ว ทำตะข้องดีกว่านี่
เออเออเออ
ไอ้ไอ้ที่ครั้งที่แล้วมันก็
อ่าอ่าเก็บผักบุ้งมาแล้วเหรอ
ก็ซดน้ำมันไงตลอด
โอ้โหมีคนเก็บผักบุ้งกะว่าจะได้กินแกงส้มหรือไงเอามาไปเลย
ไปต้มกิน ไม่จะไปต้มกิน
ต้มต้มยำเอาต่างหากนะ
เยอะเลยหนู
โอ้โหวันนี้ได้แต่หลายตัวเลยว่ะ
โอ้โหนี่
ดูดิ
โอ้โห ตายสองตัว
นี่แหละโอ้โห นี่แหละ ไม่ใช่ปลาตาบอดปลาก็ถึงคาดจริงๆอ่ะพอบอกแล้วบอกว่าถึงคาดค่อยเข้า
ไม่เอาเอาอาหารไปใส่นะมั้ง
อ้าวไปเดี๋ยวโชว์ฝีมือแล้วกันใครเป็นแม่ครัว
ไอ้ ไอ้ท่าไอ้นั่น
อ้าวแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ปู่มาพาปู่มากู้รอบครับผม
เอาลำกับดินเหนียว